สบายดีตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ล้างหน้ามาใหม่ๆต้องขอโทษขออภัยอีหลีที่ได้มาอ่าอัดวิดีโอเช้าๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฟ้าวมาฟ้าวมาเฮ็ดธุระแล้วก็สิกลับไปลาดนาคือเก่าเพราะว่านายังบ่ทันแล้วเทื่อแต่ก็อยากมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องจำกันได้บ่ว่านี่คือแอเรียบ้านของไผนี่คือหน้าบ้านนะพี่น้องนี่นี่คือบ้านของแม่เฒ่าไทยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวครูคิวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่าแม่เฒ่าไทยอยู่จังใดนอนจังใดตอนที่ฝนตกอ่ามื้อวานนี้นะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกคือกันคิวก็ฟ้าวมาหาแล้วก็สิมาซื้อปลาไปให้แม่เบนจามินแต่งกินเนาะพอดีมื้อนี้ก็สิได้ลกกาคือเก่าลกกาเมื่อวานนี้บ่ทันแล้วเนาะลกกาแล้วก็ปลูกนาเนาะจ้างเขามาปลูกนาโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะเบิ่งแบบไวๆเลยไว้เดี๋ยวแม่ครูบินสิรอท่านะพี่น้องเดี๋ยวไปให้อ่าแม่เฒ่าไทยชี้แจงเนาะว่าห้องน้ำคือขุดอยู่นี่อันนี้คือครูคิวถามแม่เฒ่าแล้วว่าสิขุดอยู่ไสแล้วก็ได้แนะนำว่าขุดทางหลังเรือนครัวดีบ่หรือว่าขุดทางหลังเรือนแม่เฒ่าว่าจังไดก็จะขุดอยู่นี่เนาะแม่เฒ่าว่าจะขุดอยู่นี่แม่เฒ่าว่าอันนี้ยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะพี่น้องเนาะยังจะได้เฮ็ดเป็นอ่าเป็นคุ้มลงไปครึ่งกลางอีกประมาณห้าสิบเซนนี่คือเรือนเก่าฝนตกเราคือสิบ่นอนแล้วล่ะพี่น้องนะแปลนเบิดละแม่เฒ่าอยู่บ่โอ้สบายดีแม่เฒ่า
เออฉันแบบนี้เออ
เออแม่เฒ่านอนอยู่นี่แล้ว
เออ
คือมื้อนั้นที่ครูคิวมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าสร้างใส่ฟ้าเนาะแล้วก็ใส่พอใส่ก่อนพี่น้องยังยังบ่ทันแล้วเบิดเทื่อยังสีหน้าเนาะยังสีหน้าก็ยังบ่ทันใส่สีหน้าซองเบื้องพี่น้องแล้วก็ประตูก็ยังบ่ทันได้แปลงนะพี่น้องเนาะแล้วก็ Windows นะพี่น้องเนาะป่องเยี่ยมหน้าต่างอะไรยังบ่ทันได้แปลงบอกช่างแล้วช่างว่าหลังจากแปลงเอาไม้ใส่เบิดแล้วช่างสิเจาะเอามันจังสบายถ้าว่าแปลงแล้วเอามาใช้เลยหันมันมันค่อนข้างลำบากนะพี่น้องเนาะช่างจะแปลงไม้ขอบใส่บนใดที่มันเหมาะสมแล้วก็ช่างก็สิเอาผ้ามาเจาะเนาะเจาะเฮ็ดเป็นป่องเยี่ยมหรือว่าหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะก็คือครูคิวมามื้อนี้เนาะครูคิวมีธุระอ่ามาหาแม่เฒ่าน้อยหนึงแม่เฒ่ามื้อวานนี้ได้ไปไห้บ่
เออเมื่อวานนี้ไม่ถบให้
มื้อวานนี้ไปไห้แม่ลูกสิเฮ็ดนาแต่ว่าสิมาสิมาซื้อหมากเพชรนำแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่มีอะมื้อนี้
มีมีไหนมีทงเดียว
มีมีท่งเดียวเออพอดีพอดีนี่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 เนาะ
เดียวแล้วก็ เขาก้าเขาก็มีใช่ปะเขาเขาเอาหมดแล้วก็ว่าก็ใส่แต่ยางในหมดแล้วก็เอาไปไปไปไข่อื่นบ้า
หมากเพชร อ๋อ อันนี้ลูกเสือเด้ออันนี้เด้อทง
อันนี้มันมันมันกูซื้อเนี่ยปั้นให้กูไปกินได้เนี่ยไม่ไม่เอาเงินเนอะ
บ่ ว่ามื้อนี้หันลูกอันลูกบ่ได้มาเฮ็ดหยังแต่ว่าลูกอันสิมาเลาะซื้อหมากเพชรแล้วก็เลยมาซื้อนำแม่เฒ่า
อ๋อ เรามาซื้อมาเพชรละไม่ตอนได้ไม่เอาเงินเนอะเขากูกินได้ได้ถ้าเอาเงินเนี่ย
<laughs> อ่ะตอนนั้น
เออกูอันนี้เอาไปแค่เราเอาไปแค่หมดแล้วนะเงินปันให้กูกิน
นี่ อ่า
เอาเงินไปแล้วดิกินนะกูกินเอาซะลีเนี่ย
ซั่น
กูได้สมบัติได้แล้วก็
ซั่นแม่เฒ่าข้าวกินแม่เฒ่ายังยังมีอ่ะ
หมดแล้วก็ว่า
หมดอ่ะ
หมดแล้วที่เมื่อวานนี้นึ่งเจอัน
หมดแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็กินข้าวเหนียวอ่ะ
เขาเนี่ยกูกินเขาเจ้า
อ่าเรียบร้อยพี่น้องข้าวสารสี่สิบกิโลเด้อพี่น้องเด้อมาแวะอยู่ห้องซีเนาะแล้วก็พอดีมาถามแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็ว่าเขาหมดแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
หมดหมดแต่มื้อนี้
มื้อนั้น <laughs> มื้อนั้นครูคิวมาก็ถามว่าเขายังน้อยนึงก็คิดว่าสิหมดหั่นแหละพี่น้องมื้อนี้จังจังอ่ามาแต่เช้าๆเนาะก็ช่วงนี้แม่เฒ่าบ่ได้ไปไร่แล้วก็บ่ได้เอาหมากเพชรมาหยังไปขายไปแลกข้าวหั้นนะพี่น้องเพราะว่าอ่า สองสามมื้อนี่ฝนตกแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือพวกเรามาแปลงเรือนให้กับเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ทันได้ออกไปไสหั้นนะเขาก็เลยหมดครูคิวก็เลยมาแวะซื้ออยู่โรงสีอยู่ที่สี่สิบกิโลมาให้แม่เฒ่าเด้อ
อืม
แม่นข้าวเหนียวแม่เฒ่ากินได้อยู่เนาะ
ได้
แล้วก็อ่าครูคิวก็ได้หักเอาเงินเนาะจากกองกลางก็คือเงินส่วนรวมคือพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านรวบรวมมาที่มาสร้างเรือนให้กับยายไทยหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะครูคิวหักเอาอ่ามาซื้อข้าวสารสี่สิบกิโลนี้เพราะว่ายายไทยบ่มีข้าวก็เลยซื้อมาให้อ่าสี่สิบกิโลนี่ก็กินได้โดนเติบเลยนะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ห้อง
เฮิงเนาะ
เขากินแล้วก็สิบแปดมื้อสองแปดมื้อกันเลย
อ๋อโอเคโอเคแม่เฒ่าเอามีหยังอยากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้สร้างเรือนแล้วก็ได้ซื้อข้าวให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็ขอบใจเพิ่นเท่านี้เลย
ใจเออไม่เท่าข้าใจแท้ๆว่าเท่าบ่มีอย่างเราไม่เท่าก็ข้าใจแท้แท้ใจว่าละเออมีอันเท่าที่เจ้าแท้ใจว่าแล้ว
เออ เออ แม่เฒ่าไทยคนขยันเนาะแห่งแดนเมืองพาวดมเนี่ยพี่น้องเพิ่นไปให้มาอ่าเครื่อง ของไห้เนาะหมากอีหยังอีหยังเพิ่นก็เอามาแต่ว่าหมากเพชรเพิ่นเอามาหลายมื้อวันนี้แม่เฒ่าก็ขายหน่อยนึงเนาะแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าขายแล้วครูคิวก็ว่าสิมาซื้อเอานำแม่เฒ่าพอดีมื้อนี้เอ่อจ้างเขาไปปลูกนาแหน่แล้วก็บ่มีหมากเพชรกินครูคิวก็เลยว่าสิมาซื้อแต่ว่าแม่เฒ่าว่าบ่เอาเงินว่าซั่น
อืม เอาเงินเขาตัวเลยล่ะเขาจะไปกินบุญนาแหละ
เอ
วัน
อ
ได้สิบห้าทงแล้วก็
น่ะ
พรุ่งนี้เขาว่าเขาเอาไปทงยาอันเจ็บ
เออ แม่เฒ่าได้สิบห้าถุงแล้วเอาไปขายหมดแล้วอ๋อ
อืม เอาไปแค่น่ะอยู่นี่ ผู้อันแค่คืนนั่นเขาว่าเขาจะเอาไป เขาจะไปปุ้นนาอยู่อันหันนานี่นะเขาแม่
อืม
อยู่หันนานั่นแล้วก็ ซื้ออันผักกาด เจ็บมาอันเฮ็ดน้อยนี่นะ เก้ามัด
อืม
ลูกชายนี่เขาอันเขาว่าเขาบ่มีชุงเสื้อนงมือนี่เขาไข่อยู่ห้ามกแล้วก็มือเขาเขาอันโซ่เสกเขาเอาดินนี่มาเสานี่แล้วก็เขาเสร็จนี่เราลูกชายไปซื้อ ซื้อนี่อยู่ว่าห้ามกคนน่ะ
อ๋อ
จบอยู่ทาเด้
อันไปอันเมืองพาติ
เอาบ่ห้ามกคนนี้
เออไปหันหมวกติอ๋อ
เออไปห้ามกน่ะเขาว่า ที่บุญนี่อันนุ่มนุ่งแต่พื้นหนึ่งใจไปล่อแล้วก็นุ่งแต่พื้นนี้ไปอยู่เฮือแล้วก็นุ่งแต่พื้นนี้แล้วก็
อื ม
เขาเขาเสียในเราจะไปซื้ออัน
ซันลูกชายนอนอยู่ไสซุมื้อ
นั่นใส่กันยันนอนอยู่เกา
อ๋อ
เพื่อนเกานี่มัน
มื้อนี้แม่เฒ่านอนนี่เนาะ
อืมเขานอนนี่มา
อืม แม่เฒ่าอดเอาก็เด้อแม่เฒ่าเด้อหลังจากที่อันเขาเฮ็ดนาแล้วแล้วก็
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อืม
สิเอาผืนมาเทให้แล้วก็บางทีก็สิไปซอกซื้อสาดอันเขาปูให้เด้
อืม
ซอกซื้อสาดมาปูให้เนาะแล้วก็
อืม
อันแม่เฒ่าอันบ่ต้องย้านเลยว่าสิอันบ่ได้เทพื้นน่ะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อ่าฝากเงินมาแล้วจะให้มาอันให้แม่เฒ่าเทพื้นหั้นแหละเป็นผู้เก่าหั้นเพิ่น เพิ่นอ่าฝากมาซื้อดินบล็อกแล้วเพิ่นก็เห็นว่าโอ้บ่ทันมีพื้นเทื่อเพิ่นก็อ่าอยากช่วยแม่เฒ่าอีกเพราะแม่เฒ่าดูมันน่ะเนาะ
อ๋อ
นี่แม่เฒ่าอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นคือตรงนี้เนาะพี่น้องนี่คือ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่หนึ่งก็คือแม่ลินดาเนาะแม่แม่ลินดานี่ฝากมาอยู่สองร้อยสวิตฝรั่งพี่น้องเนาะสองร้อยสวิตฝรั่ง แต่ว่าเป็นเงินบาทไทยก็หนึ่งสวิตก็ถึงอยู่สามสิบสามปลายนะพี่น้องเนาะ ผู้ที่สองก็คือแม่มาริซอนเนาะห้าร้อยสวิตฝรั่งรวมกันเป็นเจ็ดร้อยเนาะเจ็ดร้อยสวิตฝรั่งแล้วก็เพิ่นก็ได้แถมมาห้าสิบสวิตฝรั่งเนาะเป็นค่าเลี้ยงดูเบนจามินว่าซั่นแล้วก็ขอขอบอกขอบใจหลายเนาะแม่มาริซอนแล้วก็แม่ลินดา เพิ่นฝากมาเป็นเงินลาวเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นเงินบาทไทยเจ็ดร้อยห้าสิบสวิตฝรั่งนี่ถืออยู่ ยี่สิบห้าพันสี่ร้อยสามสิบสองจุด หกสิบสี่ สตางค์นะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นเงินกีบก็คือ แปดล้านหนึ่งแสนสามสิบแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดแปด กีบพี่น้อง อ่า นี่คือจะได้เอาเงินส่วนนี้มาซื้อทราย มาซื้อแร่แล้วก็มาซื้ออ่าซีเมนต์มาเทพื้นให้แม่เฒ่า
อืม
เหลือก็เอาไปซื้อสาด
อืม
นะแม่เฒ่าเกียมใจเด้อ
เอ
อดใจอีกประมาณสองสามมื้อเขาแล้วแล้วเขามาเฮ็ดให้แน่นอน
อเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเขาว่าเขารู้ว่าเออเรียนผมเป็นเรียนอยู่ได้เราจะบ่อยากเฮ็ดได้มันก็มีเวียกเขาก็มีเวียก
อืม แม่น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 
น้ามันเวลาปุ๊บให้เขาก็ตื้อแต่
แม่น แม่น
ได้ตรงนี้เราก็ป้าให้ไม่เท่ามาอยู่เราก็ไปให้ผู้นั้นเร็วไม่เท่าก็ไปให้ให้
อ่า อ่า
สองสามเลี้ยวเราก็กลับมาให้กูไม่เท่าก็มาอยู่แต่เพราะตัวเฮ็ดได้มันรู้ใส่กันรู้สาวนี่ก็อยู่แต่ว่าเขาผู้ชายปักผู้ชายเว้าเขามาเราก็ว่าเขาไอ้หน้าเออแต่เราก็ป้าไม่เข้ามาอยู่เราก็มาเกินไม่เข้าไปให้เราไปไม่เข้าไปเราไม่เข้าเน้นแต่เคลื่อนอันเจอนี่ไปทิ้งใจแล้วก็ไม่เข้าไปให้เราก็ไปไปเราก็ไม่เข้านี่เขาบอกว่าแม่เออตัวอยู่เราก็เน้นแต่จวนทุกอันเขาบอกเอาเนี่ยทิ้งได้เนี่ยไม่เข้าอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไปเศร้าเลย
อ่า อืม อ๋อ อ๋อ
เน้นตัวนี้ไปทิ้งที่จุกเราก็จุกไปที่จุกเราก็เอาไปไว้บ่อันดีลงหัวเราหาจะลงหัวที่จุกอันไฟเราหาจะปะอันเราไปเราก็ไม่ไปให้เราก็ไปมื้อนี้ก็ละป้าให้รู้ใส่กันรู้สาวรู้เพนี่ไปเช่นเนี้ย
อ๋อน่าแม่เฒ่าอ่าเพิ่นที่เบิ่งคลิปแม่เฒ่าสงสัยว่าเป็นหยังห้องน้ำคือว่าให้ขุดอยู่นี่คือบ่ให้ขุดอยู่ทางหลังเรือนนี่แม่เฒ่าคือว่าขุดอยู่ทางหน้าเรือนแท้
จ้าเขาว่าคงตรงนี้กูอยู่นี่มันเขามุกกูอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดแต่ห้องน้ำอยู่นี่แล้วก็พัดนี้น่ะก็มวยทะลวด
เออฝั่งฝั่งนี้แม่เฒ่าจิม้างเรือนแล้วก็มันมันมอทางรถ
อืมเมา อืม เมาทะลวดเนี่ยเขาที่ว่าตรงนี้มันเมาทะลวดก็บ้านนี้กูเมาทะลวดไกลดู
สั่นนะอันนี้ก็มอทางรถด้วยนี่เด้อ
เมาเมาได้มันบนนี้น่ะเข้าไปเอ็นได้ทะลวดมาไปพุ่น
อ๋อ อ๋อ
อืมนี่นะเข้าไปเอ็นได้นะกูมัน
อ่า
กูบอกเขาในบ่าว่าบุทับไปไปในบ่าว่าแม่เออเขาจะว่าได้บุทับไปมันบนนี้มาบุมันทาไปเนี่ย
อ๋อพี่น้อง
นี่แต่อันบอน
แม่เฒ่าเพิ่นว่าทางนี้หั่นก็แม่นทางอันหนทางคือกันแต่ว่าคันถ้าว่าเฮ็ดเรือนแล้วก็สิได้ม้างตัวนี้ออกทางนี้จะเป็นหน้าเรือนน่ะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเฮ็ดห้องน้ำใส่มันก็บ่คักปานใดแล้วก็เพิ่นเลือกที่จะเฮ็ดอยู่นี้ก็ญ้อนว่าอันหนึ่งมันสะดวกสบายเวลากลางค่ำกลางคืนออกมานี่เข้าห้องน้ำเลย
อืม
และอันที่สองก็คือนี่มีคอกหมูแล้วก็เพิ่นก็จะเฮ็ดล้อมคอกไปอีกเป็นเป็นคอกงัวของหยังเนาะ
อืม
เอาไว้เออก็เลยนี่ก็เลยจะบ่แม่นหน้าทางนะพี่น้องเนาะก็เลยแม่นบ่รับบ่ลีแล้วหั้นนะแม่เฒ่าจึงเลือกขุดอยู่นี่ทางพี่จะเป็นหน้าทางหลายกว่าพี่น้องอ๋อจังซี่เนาะ
อืม
โอเคแล้วพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจเนาะครูคิวมื้อนี้แม่นมามาสอกซื้อมะเพ็ดแล้วคิดฮอดแม่เฒ่าไทยก็เลยมาถามแม่เฒ่าไทยแม่เฒ่าไทยเอาให้หลาบ่ได้ซื้อหนึ่งถุงแล้วก็ครูคิวก็เอาข้าวสารมาให้เนาะเอาข้าวสารมาให้เพิ่นสี่สิบกิโลแล้วแม่เฒ่าลูกสิกลับแล้วไปเฮ็ดนา
อืมกลับแล้วก็กลับกลับมันน่าไม่อ่ามื้อนี้ไม่ไปได้ไปละมื้อมื้อไม่ไปละไม่เก็บมา
เออ โอเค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 
นาจ้าอัน ไม่เขาพุ่งเป็นบวชเขาก็ได้เก็บ
เออเฮือนใกล้ๆสิ้นแล้วแล้วเนาะ
เก็บแล้วก็ สิบไปทงสอบไปทงนี่กูได้แต่ว่า
อื
ยายเขาจะไปสิญญาในเขาเฝ้าเฮือนอ่ะ
ม แล้วขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่อีกทีนึงเนาะ
อืม
อ่าครูคิวก็ต้องอ่าขอขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าขอบใจเพิ่นได้
อืมเข้าใจเออก็มาเข้าใจเถอะอืมอืม
อ่าขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจบุญนะทางไลน์ที่ได้สนับสนุนอ่าแปลงเฮือนแล้วก็ให้ครูคิวมาซื้อข้าวเปล่านี่เนาะให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็สุขภาพแข็งแรงและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใด
อืม อืม อืม
ก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาอ่าครูคิวพร้อมด้วยยายไทยคนขยันอ่าสิลาไปก่อนในคลิปนี้เนาะคลิปนี้แม่นมาเยี่ยมเยือนมาเยี่ยมยามเพิ่นเอาเขามาให้ซื่อๆแล้วก็คลิปต่อไปก็น่าจะเห็นว่าแปลงอันนี้ต่อเติมหั่นล่ะพี่น้องเนาะ
อืม
โอเคพี่น้องเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดีไม่เท่าสบายดีเออ
อืมสวัสดี